สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องเวทคณิต เวทคณิตเป็นอีกศาสตร์หนึ่งของคณิตศาสตร์เหมือนกัน โดยคนที่คิดค้นน่าจะเป็นชาวอินเดีย แล้วเวทคณิตก็จะมีทั้งการบวก การลบ การคูณ การหาร ที่มีหลายวิธีมาก แต่การบวกจะมีแค่วิธีเดียว การจะทำการบวกของเวทคณิตได้ รู้ไหมว่าเราต้องมาดูความรู้เบื้องต้นก่อน เพราะว่าการบวกของเวทคณิตเขาจะใช้จุด แล้วจุดมาจากไหน จุดก็มาจากการบวกแล้วทด เวทคณิตจะไม่มีการทดเลย จะมีการเป็นจุดแทน แล้วก็เอาจุดเนี้ยไปบวกกับเลขถัดไป ส่วนนั้นเดี๋ยวจะมาสอนในอีกคลิปหนึ่ง วันนี้เราจะมาดูความรู้เบื้องต้นของการบวกเวทคณิตก่อน เช่น โจทย์เจ็ดบวกห้า ถ้าเจ็ดบวกห้ามันเราจะได้เป็นสิบสอง แต่ถ้าเป็นเวทคณิตเราจะไม่พูดว่าสิบสอง เราจะพูดว่าจุดสองแทน ทำแบบนี้ไว้ก่อน ต่อไป แปดบวกสองได้สิบ ถ้าได้สิบมันเกินสิบไปแล้ว หรือเท่ากับสิบเนี่ย มันคือมันได้สิบขึ้นไปเนี่ย ให้เราพูดว่าจุดศูนย์แทน ต่อไป เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่ คือได้สิบสาม แต่เราจะพูดว่าจุดสามแทน ต่อไปเราจะข้ามเลย เราจะพูดเป็นจุดเลย เวทคณิตมันเป็นศาสตร์ที่เหมือนคิดเลขเร็วอะ ยิ่งคิดไว ยิ่งเก่ง ต่อไป สามบวกแปดได้จุดหนึ่ง ปกติได้สิบเอ็ดใช่ไหม การที่สิบขึ้นเราจะพูดเป็นจุดแทน เก้าบวกเก้าได้จุดแปด เก้าบวกหกได้จุดห้า สี่บวกเจ็ดได้จุดหนึ่ง ห้าบวกแปดได้จุดสาม อ่ะ คำถามช่วงพิเศษจะถามว่าแล้ว แปดบวกแปดได้เท่าไหร่ ใครตอบได้ ตอบมาในคอมเมนต์หน่อยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย